Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your
นี่คือ
Pepper
Paper
ครับ
Thai pepper
ถ้า paper กระดาษมั้งครับ
Paper กระดาษ
และใส่เกลือเนาะ
ถ้าคนดังคนทำยังไงครับ
ครับ
คนดังคนทำไง
ฮะ คนดำ
คนดังคนทำนี่นะ
คนดัง
อ๋อเดี๋ยวเอาใหม่
โอ้อันนี้มันลงตรง <laughs> มันลงตรงเป้าแล้วน่ะดู
โอ้
<laughs> มันลงเป้า
นี่มาเข้าใจนี่ท่านี่คือทำไมมันถึงดังกันนะ
ตกลงมันลงไปยังไหน
เขาจะดังกว่า
ยัง
<laughs> เกมก็ได้
อ่ะมักกันเลยมัก
หมักไปเลยครับ
น่ากินมากเพื่อน
วันนี้จะได้กินค่ะ
น้องเอื้องบ่นอยู่ข้างหลังว่าจะได้กินไม่ได้
มืดไปไหม
ครับได้ครับได้ครับได้
โอเคครับมันหมักเค็มแล้วครับมันหมักเค็ม
นี่คือการ หมักหมูนะครับแล้วก็เอาไปย่างในเตาหินร้อนนะครับ
ผมไม่พูดอะไรมากนะ ฟังคุณเบียร์เขาพูดดีกว่า
โอ้ไอ้ต้อมนี่
ผมไม่พูดอะไรแล้วผมถ่ายเป็นเบื้องหลัง
มาเป็นเบื้องหลังแล้ว
ผมวันนี้จะมาสายฮา
แล้วให้คุณถือ
ได้
เราต้องจิ้มที่นิ้ว
ฮะ
จิ้มที่นิ้วมันลำก่อนดูดต้องดูดต้องดูดต้องดูด
โอ้โหมา
รสชาติเป็นไงครับ
เค็มครับ
โอเกม
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะมาย่างเตาหินร้อนครับ
ไป เดี๋ยวเรารอหมักจริงๆอ่ะเอาโซดาอัดเข้าไปนิดนึงนะ
อ๋อ
อะยังก็
พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยัง
อยู่หลังนี่ครับ
กับการเต้นกันเนี่ยมันมีฮักวะ บุ๊บเลย รอห้าแล้วแฟนใหม่เดี๋ยวก็ อยู่ดีกว่างานเข้าเพราะแว่นตาผมแตกตะกี้มันมดลึง
มาเดี๋ยว
เบียร์
เราอัดโซดา
เดี๋ยว
ให้มันเข้าบวยขึ้น
อ๋อเหรอ
เฮ้ยและใครจะขยำอ่ะ
เมื่อกี้ไอ้
เธอเอาครีมขยำให้หน่อย เอาอะไรครับ
เดี๋ยว
แม่แล้วไม่ใส่เม็ดอันนั้นเหรอ
อ่ะนี่พ่อเพื่อนตั้มมาแล้วครับเนี่ย
อยู่ดีๆงานผมมาเฉยเลย
พ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ย พ่อตะกี้โยกอย่างมาพ่อ
เอาครีมคุกอ่ะ
พ่อเราไม่ใส่เม็ดอันนั้นเหรอ
ขาลมมันผิวครับ
ไม่ใส่แล้วค่ะ
มันล่มอ๋อมันล่ม
อันนี้คือหมูกำลังหมัก
พายุมาเนาะครับอ๋อครับครับโอเคอันนี้ก็ตั้งต้อมกันแล้วมาดูไอ้ต้อมมัก ครับผมไอ้ต้อมขี้ใส่เข้าไปนะครับ
โซดาค่ะ
อันนี้ผมใส่โซดา
ใส่โซดา
อัดมัน
อ๋อใส่
เราหมักเสร็จปุ๊บเราอัดโซดาเข้าไปโซดามัน
มันจะได้เมาเร็วอีกหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> มันจะได้ทำให้มันซึมเข้าไปในเนื้อเนาะให้เครื่องอ่ะซึมไปในเนื้อเนาะ
เอาเหล้าตามไป ใช่ค่ะ
ครับอ่ะวันนี้เราได้นางเอกตัวจริงของไอ้ต้อมมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเราเนาะครับ นะครับว่าโดนบังคับมานะ <laughs> ไม่เต็มใจนะ
โดนบังคับมา <laughs> โดนบังคับมาค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาย่างเตาหินร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับ
ต้องรออีกสักแป๊บนึงค่ะพี่
ครับได้เลยครับ
คุณเบียร์รักกินครับ
มาต่อ
คุณเบียร์รักกินจีนครับ
อร่อย
เบียร์ชอบจริงจังหรือว่าหิวข้าวค่ะ
เดี๋ยว
แต่เดี๋ยวเอ้าแล้วไม่เอาไอ้สามชั้นกับไส้อ่ะเธอเอา
อร่อยใช่
เดี๋ยวเอาใส่ในกระมังเดี๋ยวไปหมักเพิ่ม
เอาด้วยกันน่ะเหรอ
อร่อยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ งานเข้าครับ
เอาให้แน่นเลย
เพื่อนตั้มออกเหล็กแล้วครับ <laughs> พักเบรกอันนี้ช่วงพักเบรกเพื่อนตั้มออกเหล็ก เดี๋ยวเราไปย่างหมูกันต่อ ไหนคะ หมักเลยหมักพร้อมกันเลย
ต้องเอาไปล้าง
น้ำไม่ต้องล้างแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดู
เดี๋ยว
ปิ้งตอนนี้เราปิ้งหมูกันนะครับ เมื่อกี้ปิ้งเนื้อตอนนี้ปิ้งหมู นี่นะครับจะมีไส้ไหนหยิบนี้ให้ดูหน่อย พิตตี้ปิ้งหมู
จ้ะ
อ่ะ มีอะไรนะ
ไส้
ไส้หมูสามชั้น
สามชั้นคืออันนี้
แล้วก็ที่กำลังย่างอยู่เลยสันคอครับ ครับ
ถูกหัวทุกจ้าได้นะครับ
อ๋อมาจีจิ้นเลยเนาะ <laughs> ตะกัวนี่เฮามากัวแล้วเนาะ <laughs> มาดูกัน มันอาจจะมืดไปนิดนึงนะ
ดูเหมือนมันไม่ค่อยร้อนเท่าเมื่อกี้นะคะ
ไม่เป็นไร
ร้อนครับ
โอ้ท่อเอื้อง
หลายองศา
คุณแขนป้อหายอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันวางปุ๊บมันจ้ว
เอาแล้ว
ยอะไรไง
พื้นได้แล้ว
คุณแขนป้อหายอ่ะเนี่ย
อันนี้คือย่าง กับเตาหินร้อนซึ่งเราหมักกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
อันนี้คือน้ำมันที่เรานำเข้ามาจากเกาหลีนะครับ ใบนี่เรามาจาก
เราไม่ต้องกินก็ได้เพราะว่า มันมีน้ำมันเนื้อมันอยู่แล้ว
มองโกเลีย
น่ากินครับ
ดูนะครับ
ดูใกล้
กินแล้วอร่อย กินได้3 วันเลยมื้อหนึ่ง
น่ากินครับน่ากินครับอันนี้ย่างนะครับ
ไส้ไหนยกให้คุณเบียร์ดูหน่อยอันนี้สามชั้นอันนี้ไส้
ครับ
มีไส
มีไส้
้
มีสามชั้น
นี่ไส้ระเบิด สามชั้น
ซึ่งเมื่อกี้เราให้เพื่อนตั้มมาปรุงรสให้ดูแล้วเนาะหมักให้ดูแล้ว
ครับ
ว่ามีส่วนผสมของ
เดี๋ยวอันถ้ากลัวบัลร้อนก็คือเอาเนื้อนี้ออกมาก่อนเดี๋ยวทานสักเข้าใหม่ ทานสักเข้าใหม่ที่มันร้อนๆมากกว่านี้แล้วก็เอาไปลาบกันก่อนดีกว่า
อ๋อ
อันนี้อู้แต่แล้วเนาะ
ได้แล้วครับผมจะเมนูลาบ
อ๋อโอเค แต่เดี๋ยวเจ้ามาเฮามาเกยอู้แต่กันเลยอู้ไปเลยไปเรื่อยใครก็มาอู้ไปเรื่อยหมดอะ แต่นี้เริ่มจริงจังละ
เริ่มจริงจังแล้วเริ่มจริงจังเริ่มหิวแล้ว
เข่งละเข่ง
ตอนนี้ย่าง
เรามาดู
ต่อไปจะลาบแล้วครับอ่ะมาเพื่อนตั้มลาบนะครับวันนี้ครับ
นอกบ้านกันนะ
เอาแก้วยางมาแล้วลูกแก้วเอาแก้วยางมาเร็ว
วันนี้เรากิน อย่างเดียวครับ
บรรยากาศนอกบ้านของเพื่อนตั้มนะครับ สวยมาก
ใครจับกบเกตมันแก็บอะไรหรือเปล่า
จะไปต้องจะผมแก้วนี่
กบด้วยเขียดด้วย
เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปจับกบจับเขียด
เนาะ
เขียดตับปาบอ่ะ
เราเรียกดนตรี
ดูกันใกล้สุกแล้วครับ เมื่อกี้เราทาน้ำมันด้านนี้หรือยัง
ไม่ต้องหาหรอกมัน
โอเค
มีมันในตัวมันไงสันนะ
เดี๋ยวเราก็ทาอันนี้ ไม่เป็นไร เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุกนะครับ
เฮ้ยไอ้น้องเอาจิ้นมาเฮ้ยไอ้น้องเอาจิ้นมานี่
มา เดี๋ยวจะ ลาบ
เนี่ยพี่มาผักกาดแก้วเนี่ยกลับไปตึงสเต็กกับตึงลาบ
โอ้ลำ
โอเคครับ
โอ้ปิ่งติดน่องอ่ะ
ไหน อ้าวน่ากลัว กลัวมากเลย
ไอ้ตั้มเขาบอกแล้วเนี่ย
นะไหนที่ลาบไหนครับที่ลาบไหนครับ
มาเดี๋ยวผมจะลาบ
พี่เอาปากกามาอย่าง
มะขามเปียกเดี๋ยวผมจิ้มแจ่ว
อ๋อครับทำจิ้มแจ่วพี่ทำเองเลยเหรอ
แต่ เนี่ยทำจิ้มแจ่ว
แต่ก็
แต่ว่าคืนนี้เนี่ยมารอดเห็นชั่วโมง เห็นชั่วโมงนี่แบบอู้กันหมดเรื่องนะปุ่นปลากับไปอยู่หลังโลก
โอ้มือผมดำ โอเค
นี่
มันจะชิ่งนะ
ผมจะลาบนะครับเพื่อนครับ ขอ
ผมขอจานหน่อยได้ก่อนครับ
พอจานแล้วครับได้ครับ
จานดาวเทียม
PPTV ครับ
เดี๋ยวพอทีวี
ว่าแล้วว่าจะเล่น
เอาจานหนึ่งได้ดิ เดี๋ยวนั่งนี่ เวลาลาบไปที่ต้องนั่งนี่
ได้เดี๋ยวขอดูเด้อ
นี่ โอ้หนักเงา แบ่งไปอันนี้ผมครับเอาว่าลาบเทียม
ก็แบ่งกันได้
1,000,000% ลาบเทียม
นี่ครับหมู ดูได้เลยอ้าวไม่ชัดใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมขอเปิดไฟ หมูเนี่ยเราเพิ่งไปจับมาแล้วก็เรามาย่างกันเลยเนี่ย เขาบอกว่าบ้านเพื่อนเบียร์เนี่ยหมูเยอะเราเลยลงทุ่งนา เพื่อนตั้มตั้มนี่เพื่อนตุ้มตุ้มนี่เพื่อนโต้งโต้งนี่เพื่อนเบียร์โอ้มีหลายคน เราจะไป
ออกมาแล้วจะเข้าไปเห็นอย่าง หมออ้อมได้อ่ะ
เอาหมอไล่แล้วเหรอคะ
ใช่ฮะ หมอยังกลัว ไอ้ไหนไปเตอร์อ่ะ
ไอ้ตัวเล็กนี่มันกินอะไรคะเนี่ย
ฮะ
อาหาร
กินอาหารกินได้หมดเลยกินนี่ก็ได้มันมาเนี่ยมันจะกินแล้วเนี่ยมันหูเลยเนี่ย
อ๋อมันได้กลิ่นเหรอคะ
เหนียว
พอดีไหม
อ่ะ เพื่อนเบียร์ครับ
นี้ด้วย
ไม่เป็นไรยังไม่
เอาละครับเดี๋ยวนี้ผมเดี๋ยวให้เพื่อนเบียร์
เดี๋ยวก่อน
ทำ
กล้องเร็ว
อร่อยเดียวหมูก็อร่อย
เร็ว เดี๋ยวไปผมเร็วขอเปิดกล้อง
เดี๋ยวครับพี่
แม่กินง่ายเจ้า
เดี๋ยวเราต้องปอกหอมแดงกันสักหน่อยนะ
เพราะว่า
ทำน้ำจิ้มแจ่ววันนี้จะมีน้ำจิ้มแจ่วสูตรนางเอก
ถ้าหนูทำ
ปาก
ลาบนะครับเพื่อนๆวันนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่านะ
ลาบเดี๋ยววิ่งไปปั๊บ
นี่เรามาทำกินอย่างเดียวครับ
ซอยเลยนะ เดี๋ยวเบียร์โชว์ซอย
<laughs>
ไม่ซอยนี่คือ
ไหนแดนนี่หอม หอมเคยไหม
ลาบ
ครับ
ไหนไหนหนูทำนะ
เบียร์มันชอบซอยครับ
นั่น
ว่าละ
สบายเนอะ
ครับแม่ครับ คลิปนี้ขออนุญาต ลอง ฝีมือเลยนะ กับคลิปนี้เลยคลิปแรก
เนี่ยฉลองหมื่น
ปกติพี่เบียร์ทำไหมคะ
ไม่ทำครับ <laughs> ถ่ายอย่างเดียว
เนี่ยฉลองหมื่นซับ <laughs> เจ้าตัวต้องมาทำเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เพื่อเพื่อนๆที่ติดตาม
เพื่อเพื่อนๆ
มีมีดอีกอันไหม
ที่ติดตามในช่อง YouTube ของคุณเบียร์นะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะกินแทนให้เพื่อนๆของคุณเบียร์ที่ติดตาม
มีมีดอีกอันไหมคะ
ทำไมคะ
หนูจะได้ปอกให้
อ๋อเอานั้นเลย
อืม
เอากระดาษเช็ดก็ได้
อืม
อ่ะ
มาเดี๋ยวล้างให้
ซอยซอยซอยถี่ซอยถี่ใช่ไหมครับ
ครับ
เรนนี่หั่นหมูก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไป
เจ็บแต่ก่อนขึ้นหน่อยแล้วกันแม่
อ๋อทำพิธีเดี๋ยวหนูเจ๊ขึ้นมาก็ได้
เลย
อันนั้นหมูดิบ
ฝนมันสาด
มากัน
อันนั้นหมูดิบอันนี้หมูสุก
มาก็ห้ามฝนจ้ะ ทุกวันมากับ
คนจุ่มครับ
เหนียว
ตกนะ
เป็นคนจุ่มครับ
คนจุ้งคนกินนะ
ทุกวันจุ่ม ทุกวันก็แดดเยอะเยอะ
แถวนี้แมงมันออกอะครับ
ก็ว่าฝนตกไหม
เอาตามได้ยังนี่
เกาะเอาเลยปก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 เลย
เอาเลยเนาะ
เบาๆเด้อ
จะลาบแล้วครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวพอจิ้นติดหลังคาเด้อ
วันนี้ขออนุญาต
ลาบ
ลาบ
ระวังเหยียบแมวผมด้วยนะครับ
คลิปนี้ดูกันยาวๆครับทำอาหารครับลาบครับเพื่อนๆกับไอ้ต้อมเตวงไม่ใช่
โอ้ มาตั้นไออย่างนี้เบียร์พอมามีแหงซับแล้วเนี่ย
ไอ้ต้อม Tyewang
เอาของสับหรือว่าเอาของซอย
สับ
อ๋อสับ
ครับ
ตะไคร้เนี่ยครับ
ไม่ใช่
อันนี้หมื่นสับครับ
<laughs> หนทางยาวไกลครับเพื่อนๆหนึ่งมือนี่คือก้าวแรกครับ
โหแต่หมูย่างอร่อยจริงว่ะ
เอาละครับ
มันเหมือนหันเตื้อเบียร์ลาบเนี่ย
เอามีดเทียนอื่นมาไปมีดเทียนนี่มันวิ่ง
อ๋อบอกคมครับ
เอาปอดจัดเลยอันไหนมีไหนหมู
อ๋อได้ได้ได้
มีดอะมีบุญจิ๊บเกียร์ต้องจะสวัสดิ์พอแน่
เฮ้ยบอกคมครับ
ฮะ
อันนี้มันบอกคมครับ
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้ มันไม่ได้บอกพอมันไปตรงไหน
คมหรือเปล่า เบา
อันนี้มันมีดโป๊ะหลวแม่ง
อ่ะ ดูฝีมือการลาบของผมนะ ไปใส่เกลือไปนะครับเพื่อนๆครับ
เอา โอ้ก่อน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 
ได้ได้พี่
อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลือดแล้วนะยังใส่เลือดนี่เต็มหน้าหมดละ
เสื้อขาวไปไกลๆเลย โอเคโอเคให้มันเหนียว
อ่ะ ได้ให้มันเหนียวนะครับ จะได้กินไหมวันนี้
ขอเด้อเดี๋ยวทำสักกรรมบอกมีแห้งกับไม้กินบอลละ ดีนี่มันกันสั่นได้นะ
มันจะกลับงี้มันจะกลับงี้
เออ เฮ้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องเบียร์ที่มน
เดี๋ยวเขาจะมีจ้องขายข้างนึง ทีนี้เราก็จะไปซับเขียดซับกบ
เออนี่เปลี่ยนมีดใหม่ฮะนี่มีดนี่แบบคมนะเพื่อนๆอ่ะ
อันนี้แก้วเขาใช่ไหมคะ
เลิกแม่อย่าเลือกเอามีด
อ๋อนี่มีดคมครับเพื่อน
ระวังนะครับ
ได้
แม่พี่มันนี่
โอเค
อันนี้มีดแม่มึง
คมนะ
โอเคครับ โอ้อีก้าเข้าเนื้อหน่อย
พ่อมึงได้ผลกับเมีย
พี่ต้องจะต้องแช่น้ำมะขาม
มันได้ผลเนี่ย พ่อจะไม่ป่ากันเนอะ
ครับจะป้อกินลาบไปกันป้อ
กินได้อะมัน
ไม่ใช่
ครับ โอ้มีหอมด้วย
กระเทียม
เออกระเทียมปลานี่กะปลาตำก่อนกะ
วันนี้เรา ต้องขออนุญาตน้องเอี้ยงนะครับที่ใช้งานเบียร์หนักไปหน่อย
นั้นเอียงอันนี้เอื้อง
อันนี้เอื้องนะ
พอไหม ต้องแช่มะขาม
ฮะ
เป็นไรเพื่อเพื่อนๆนะครับ
เออ มะขามอยู่ไหน
กินด้วยกันครับเมนูลาบแล้วก็สเต็กหมูสเต็กเนื้อครับวันนี้กินอย่างเดียวครับ
ถ้าภาษาเหนือแล้วครับเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้พริกเนอะ
ย่างจิ้นควายย่างจิ้นหมู
เอามาถึงว่ากินนะครับภาคเหนือครับกินแบบสุดยอดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อันนี้หายแล้วจบข่าวแล้วเนอะมาเจ้นลาบแล้วเนอะอันนี้นะ
อย่า
อันนี้คือครับ
เราจะได้ทำลาบอีสานแทนนะ
อ๋อได้ได้
อันนี้พริกลาบ
โอ้มาได้ครับมาได้ครับทำได้อยู่ผัดกะเพรา
อ๋อผัดกะเพราเลยกัน
กะเพราหมูสับอ่ะ
อ่ะ
เราต้องเอาน้ำ
ใส่
นี่จะขายไข่ดิวสามไหมเนอะ
แช่
นะครับ
ใส่สามกะ
เนี่ยกำทับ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 ไปด้วยกันเลยอันนี้ตัว
อ๋อมา ใส่หมดเลยกะ
แม่นแม่น
มาเอาต้อง
เอาทับทับทับเลยทับกินเลยเออป๊อกป๊อกป๊อกเลยหลับด้วยกันเลยเออถูกถูก
นี่เลยกะ ลาบเลยกะอี สูตรเพื่อนตั้มไปทั้งคน
มาใจครับสูตรทุกคนเลย
อ๋อ อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะ ไม่ได้ทำเลย
ปกติคุณเอี้ยงนี่เป็นคนทำให้ตลอดเนาะ
คลิปนี้เอี้ยงคงจะยิ้มฉิบ
คุณเอี้ยงสบายละ
เรื่อง ปกติถ่ายแต่เขานะวันนี้
โอเคตายไปใส่หมดเลยเหรอนี่นะ
วันนี้ก็ หมดเลยอ่ะ
หมดเลยหมดเลยหมดเลยคือมันหนัวไปเลยคำว่าหนัวนี่คือ
นัว
นัวไม่เหรอ
นัวนัว
นัวเนียไอ้เหรอ
มันเข้ากัน
โอเค คลิปนี้ขันแก้วแล้วหว่อนเลย
โอ้ยตก
เบียร์จะบอกว่า
ตั้งตัวนี้หัววะนี่
กูจะตัดคลิปนี้ยังไงดีวะ
หัวปะหัว
ฮะ อันนี้เขายังไม่ได้เอาเลือดลงกันเหรอ
ครับ
ถ้าเอาเลือดลงแล้วครับ
มันจะสีจะเปลี่ยน
ใช่แล้ว
สาดกระจายอ่ะ
อันนี้ใส่หมดเลยเนาะ
นี่ไหน
นี่เราต้ม
นี่ผมต้มนี่ไงผมกำลังล้างไฟนะ
อันนี้คือพักไผ่หอบดวนนะครับเพื่อนๆนะครับเขาต้องเอาใส่ตัวตะกี้ใส่ตะไคร้มาแล้วครับ
ฮะสับตะไคร้เป็นหมื่นนึงเลยเนาะ
ไม่ใช่
ผมว่านะถ้ามันขึ้นแสนนะ เอางัวหัน
โอ้โห
น้อยไปน้อยไป
ใครมากินงัวหันเขามีหมูหันเพิ่มตัว
คาเวียร์
โอ้โห ท่านกินยาสีฟันไปก่อนแล้วกัน
คาเวียร์ครับปอนเลย
เขาบอกว่าคลิปเบียร์เนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นความรู้แต่คลิปผมเนี่ยเอาแบบฮา
ฮาๆเลยนะครับใครอยากดูคลิปฮาๆมาดูคลิปช่องไอ้ต้อม Tyewang Danny Tyewang นะครับ
เก็บตก
เก็บตกครับนี่
เอาแล้วที่ได้มน
ครับ เดี๋ยวได้เป็นนึงยังมาเรียกนะ
อะไรคือยังไม่เรียก
ยังไม่แหลก
ไปละตัวใครตัวมัน
ผมก่อย ก่อยซับก็ต้องเอาหู
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
นี่คือใส่เลือดเข้าไปนะเพื่อน
แป๊บหนึ่งนะ ผมขอถ่ายใกล้ๆหน่อย พอดีคุณเบียร์เขาไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวผม
โอ้เบียร์ลาไปก่อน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 ลามันแหลวก่อน
อ๋อได้เลย
แล้วค่อยปิ้นแล้วค่อยปิ้น
อ๋อมันเป็นเทคนิคเหรอคะ
ฟังกระจุยเต้นนะผมขออันนี้กำ
นะครับอ่ะ
โอ้ไอ้ไปจกเลือดใครมานะ
แต่ก่อนเลยครับผม
ถ้ามาเมื่อคืนนี่มันกำเลือดมาตามตางนี่ครับผมจะล่นก่อนเลยอะ
ได้ครับ ว่าไปเลย
อันนี้หีบมาได้เต้นเนาะ
เนี่ยไอ้ไทยเหรอ
ฮะ
ไอ้รักไทยผมมันลา
ไม่เอาละ
นี่เขา
มาดูนี่ต่อ
เลยเนาะ
คลุกเคล้าเลยครับ ตอนนี้กำลังเอาเลือดใส่กับ เนื้อหมูนะครับวันนี้ลาบหมู เราจะได้กินหลายๆคน
ครับ
ลาบหมูหูดับอร่อยแน่นอน คอยติดตามชมช่องคุณเบียร์ทิตมนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราย่างหมูสามชั้นนะครับ
เมื่อกี้ด้านหนึ่งมันกำลังเกมอยู่เลย
อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่า เราพูดไปตั้งแต่ช่วงเกริ่นตอนแรกนะครับ อันนี้คือ หมูที่เราหมักไว้ นะครับ เข้าละ อันนี้เริ่มเข้าละ แต่อันนี้แหละครับ อันนี้คือ สามชั้นย่าง สุดยอด มีไส้ครับไส้
มันจุ่มมากๆเนี่ย
ไส้แต่เขาต้องปาดนี่ออกเลยเนาะ
ตามช่วยคนกันเลย ตาม
เอา
ช่วยรักษา
โอ้อันนี้ปลายังครับ
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกเอาปล่อยอะครับ
เอ้าพี่ก้องล่ะ มันกลหลาบกัน
เจ้าพ่อปล่อยเจ้าเลยครับพ่อปล่อยตัวปลา แค่พอตัวปลา
โอ้มีปู
20 ตัว
อ๋อโอเคโอเคจะไปพ่อดูปลาได้
ลุกด้าน
ดูไซส์นะครับ
อ๋อโอเคถูกละได้ละปล่อยเลย ทำตัวไม่เอวคงเลย พ่อไปรอดชะโดเป็นเหยื่อชะโด
โอเค อ๋อเหยื่อชะโด
เหยื่อชะโดทั้งนั้นเลย
อันนี้ไปที่เขื่อนแม่กวงเนาะ ครับ
นี่เป็นเหยื่อชะโด
คุณพ่อ
พอใส่ละ
ไปจับปลาโดยใช้
ช่วยใส่ละไปซ้ออันนั้นอยู่ช่วยกันใส่กัน
อันนี้เป็นเหยื่อชะโดนะครับ เรามาดูกัน
น้ำแห้งเนอะ
ปลาดุกครับอันนี้ปลาดุก
มันบ่ต้องน้ำหนักมันจะควิดกันนะถ้าน้ำหนัก
คุยกันเอา
มันจะมี
นี่พ่อของ
อุ้ย
เปลือก
คุณตั้มนะครับ
พยายามหาลูกก้าไม่รู้รู้นะรู้เนอะ
ก็
เอาไม่ยังงามๆเนอะถ้ามันหลายตัวลงไปมัน
เออ
มาแบบแป้ขอเบ็ดได้อยากขอเบ็ดเปี้ยหัวแล้ว
อันนี้ยายเปิ่นพอ
อันนี้ตอนได้นี่เหยื่อชะโดนะครับ ดึกๆมาเหยื่อคน
นะ
ยายเปิ่นเผื่อคือ2 ขีดละ
เผลอเมื่อไหร่เสร็จแล้วแน่
เสร็จเรา ตัวสองตัวพ่อบักขางเรา เริ่มได้ปั๊มน้อย
เมื่อนี้ชูชีเนาะ <laughs> นี่ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำเหยื่อชะโดอีกสัก2-3 วัน
อ๋อ
ระวังไม่เหลือ
ก็ต้องไปเดินข้าวเบ็ดเดินอย่างอยู่
ฮะ
แต่มาเดียวนี่ปลาดุกน้อยอ่ะ หมดละเนี่ยถ้ามันมาลุงหมดละ มาเหลือละเหลือกับปลาดุกใหญ่ เหลือกะอันเจ็ดตัวโลอย่าง
มันจริงมันไม่ได้เลยทั้งขัดของตัวโลเลยนะแต่มันไม่ได้น้อยนะ เกิดมันหวาดเขาแล้วมันคิดว่าเขาเป็นคนอื่นเหรอ
มาเรามาดูคุณเบียร์ลาบป้อท่อ
โอ้โหเน็ตอ่ะ
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะ
สยดสยอง กล้องยังโฟกัสไม่ถูกเลยครับ <laughs> นี่อะไรโอ้เริ่มเหนียวละเริ่มเหนียวละ
ไม่ธรรมดาเนาะ
โอ้เบียร์นี่มือนิ่งมากเลยเนาะ
โอ้โห
ฮะ
เริ่มล้าละ
มัน มีกระจายเลยอ่ะ
โอ้โห
มะขามเปียก โอเค ต้นหอมผักชีเดี๋ยว เราซอย
ซอยใส่ในจานเนี่ย
เห็นนะ
เนี่ย ข้างในนะพี่ นั่นเนี่ยครับทำเนี่ยครับนะ
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
แจ่วแบบ
พอแล้วเบียร์
อีสาน
พอแล้วกัน
พอแล้ว
พี่
โอ้ไปปรุงอ่ะพอแล้ว
ครอบครัวนะ
เดี๋ยวมาด้วย
นี่
มันต้องอร่อย
อย่ามันเลย
เอาน้ำพริกลาบใส่ตอนไหนคะใส่ไปแล้ว
มาหรือเปล่า
ยัง
อันนี้คือได้แล้วกันนี่ อ๋อโอเค
ใส่นี่เลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เอาคือเดี๋ยวหลับเลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บเดียว
พี่ต้อมไปดูหมูย่างไหมแล้วกัน
ดูแลค่ะ
เพื่อนๆครับมาดูฝีมือการลาบของผมครับ ดู โชว์ผลงานนะครับโอ้โห
ยัง บัดจบยังบัดจบยังบัดจบ
ยอดอ๋อไปจบกัน
ยังไม่จบอย่าเพิ่ง
ยังบัดจบยัง
โอเคครับ
นับศพทหาร
บัดจบ
นี่ผมฝีมือผมลาบเองเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห
ยังบัดจบยังบัดจบ
ครับ สุดยอดครับ
เอาแล้วครับตอนนี้จะคือเบียร์กลหลับ
ได้เลย หลังจากที่ผมใช้พละกำลังในการลาบไปแล้ว พี่ต้อมจะโชว์นะครับเมื่อกี้นี้
อันนี้เหมือนจะเมานะ
นี่คืออย่างครับ
เมากำลังวุ่นวือวุ่นวือเปิ้นท้อง
อ๋อนี่
ไส้ครับ
โอ้เดี๋ยวเป็นมันนะครับ
ตายอะ
ไส้ย่างนะครับอันนี้คือเอาไปได้ย่างแต่เราย่างแล้วย่างแล้วโอ้โห
ย่างแล้วแต่เอามาปาดให้เป็นแว่นๆปาดให้เป็น
ได้เลยครับ
ชิ้นเล็ก
เสี้ยวๆชิ้นเล็ก
ตอนนี่เหรอ
ปาดให้เป็นตอนๆชิ้นเล็กๆนะครับ
ๆมา เดินมา
แต่ฝีมือผมไม่ประทับใจมากครับเนี่ยได้โชว์ฝีมือ
เดี๋ยวครับยังฝีมือคุณยังหมดจบเดี๋ยว
เดี๋ยวทิ้งไว้ย่างก่อน
ครับ
ให้เบียร์มาดูสามชั้นย่างก่อน
ได้ครับได้ครับพี่ต้อมจะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
present ตามชั้นนะครับ
ตอนนี้ เรามาดู
ดูฝั่งนี้มั่ง
ไส้นะครับอันนี้เราเพิ่งพลิกไปอันนี้อ๋อ เราเพิ่งพลิกอันนี้ก็ ดู อันนี้ได้ละด้านหนึ่งได้ละด้านนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งครับเห็นไหมครับ สีมันจะต่างกันอันนี้สีอย่างนี้นะ
มาก <laughs>
อันนี้สีอย่างนี้ ลองพลิกปุ๊บโอ้ย
โอ้โห น่ากินครับ
ภาษาเมืองเปิ้นฮ้องว่ามันแห้มละ
ครับ เนาะ <laughs> เขาหัวป่านะ
อ๋อ แต่แม่ง แม่งอะตูดตูดตูด
<laughs>
อันนี้คือมันร้อนมากนะครับ
ครับโอเค
นี่เรากลับละแต่เดี๋ยว3ชั้นนี่เรามาดูกัน พลิกแล้วครับเดี๋ยวเราต้องเอา3ชั้นออกก่อนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับ